ได้แต่ฝากความ ผิดคีย์ใช่ไหมฮะ ได้แต่ฝากความ เพื่อวันไหนเธอ เห็นที่เดียวกันนี้ เคยมีคนหนึ่งยืนข้างเธอ อยู่ตรงนี้เสมอตลอดมาให้เธอสัมผัสความ อาจไม่เห็นได้ด้วยตาฉันจะฝากเอาไว้อยู่ในพื้นดินและท้องฟ้า กล้องสหรัฐ กี่ครั้งละ อีกครั้งเดียวครบกล้องสหรัฐ มันเป็นความคิดที่กระซิบว่า ฉันยังรัก รักทุกคนที่มาที่วันโอวัน ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่โดยทั่วกัน ใครยังไม่ได้เงินเดือนขึ้นขอให้ปีหน้าโดนเจ้านายผลักดัน ขอให้เงินขึ้นเป็นสิบสิบร้อยร้อยพันพัน ใครที่ทำให้เราเจ็บปวดก็ขอให้ช่างแม่งมัน พลิกลงท้ายอะไรก็ได้ด้วยสระอัน
ถ้ายุงกัดเราก็ต้องเกาเพราะมันคัน
จึงอยากจะฝากเพลงนี้มากราบแทบเท้าเช้าวันโอวันในค่ำคืนปีใหม่วันนี้เอาไว้กระนั้นว่า ฉันยังรัก เธอ ขอบพระคุณมากครับเจอกับวงนูโวต่อไปสวัสดีปีใหม่ครับผมบ๊ายบาย ขอบคุณพี่สแตมป์ครับ